ดูแลพืชผักและผลไม้ที่ปลูกขึ้นซุ้มในสวนแบบง่ายๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ คราวนี้ถึงคิวของพืชผักผลไม้นะคะ ที่โรสปลูกให้ขึ้นซุ้มนะคะ ก็จะมีแปลงบริเวณนี้แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตอนนี้ก็คือเจริญเติบโตงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เลื้อยพันไปเรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องมาจัดระเบียบกันนะคะ ให้เขา อยู่เป็นที่เป็นทางไม่เลื้อยข้ามไปข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวจะไปรกข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะได้ให้เขาขึ้นไปด้านบนให้หมดนะคะ จะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมาทำขึงเชือกนะคะ ให้พืชผักผลไม้เลื้อยด้วยค่ะ เพราะว่าด้านหลังนะคะ ซุ้มด้านหลังโรสยังไม่ได้ขึงเชือกด้านบนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้เขาเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาจัดการกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้พืชผักผลไม้ที่โรสปลูกให้เลื้อยขึ้นซุ้มนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือ ขึ้นเพียบเลยค่ะกำลังงามเลยนะคะ ปลูกไว้หลายชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ที่ขึ้นงามที่สุดก็คือจะเป็นถั่วฝักยาวค่ะ กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะเลื้อยพันไปเรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆเลื้อยลามไปข้างบ้านด้วยนะคะ ด้านบนค่ะเดี๋ยวต้องรีบเอาออกนะคะ เพราะว่าเกรงใจเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวจะไปรกข้างบ้านเขาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี ฟักทองค่ะ นี่ค่ะต้นฟักทองก็กำลังโตนะคะ ฝั่งนี้ก็มีฟักทองด้วยค่ะ ฟักทองก็เพิ่งจะเริ่มงามขึ้นหลังจากที่มีฝนลงมานะคะเพื่อนๆก่อนหน้านี้ก็คือพยายามที่จะปลูกนะคะ แต่ว่าไม่ติดเลยค่ะ ขึ้นต้นเล็กๆแล้วก็ตายนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นน้ำเต้าค่ะเพื่อน ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร เพราะว่าโรสมีปลูกไว้หลายชนิดนะคะ เพื่อนๆมีทั้ง ฟักทอง น้ำเต้า บวบ แตงโม แตงไทย ถั่วฝักยาวนะคะ มะเขือเทศค่ะ ปลูกไว้หลายชนิดค่ะเพื่อน ก่อนหน้านี้ก็คือแดดแรงมากๆนะคะ อากาศร้อนจัดค่ะเพื่อนๆ พืชผักผลไม้ที่โรสปลูกไว้ก็คือไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีถั่วฝักยาวเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆที่เอามาปลูกแซมทีหลังนะคะ เพราะว่าพวกพืชผักผลไม้ที่โรสปลูกไปก่อนหน้านี้ ไม่ค่อยงามเท่าที่ควรค่ะ ปรากฏว่าถั่วฝักยาวตอนนี้ก็คืองามที่สุดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะมาจัดระเบียบถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปด้านบนค่ะเพื่อนๆจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่รกละเกะละกะค่ะ แล้วก็จะมีซุ้มพืชผักผลไม้ที่โรสทำไว้ด้านหลังด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ โรสก็ปลูกไว้หลายชนิดนะคะ ด้านในก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะปลูกพืชผักชนิดต่างๆนะคะ ผสมผสมกันค่ะ มีพริกมีเคลนะคะ ด้านหน้านี้จะเป็นเคลค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นดอกเก๊กฮวยค่ะเพื่อนกำลังงามเลยค่ะ ส่วนที่ปลูกขึ้นซุ้มนะคะ ก็จะมี หลายชนิดเหมือนกันค่ะ ปลูกผสมผสมกันนะคะ ก็คือปลูกไปค่ะเพื่อนๆมีเมล็ดพันธุ์อะไรก็ปลูกไปนะคะ เผื่อว่าเขาอาจจะมีติดบ้างตายบ้างนะคะ ตอนนี้ฟักทองค่ะ เริ่มงามแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ฝนเริ่มตกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นแตงกวาค่ะ แล้วก็ต้นนี้น่าจะเป็นเสาวรสค่ะเพื่อนๆ ก็ทั้งหมดนี้ก็ใช้เมล็ดพันธุ์จากผลสดค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาทานแล้วก็เก็บเมล็ดตากแห้งแล้วก็เอามาปลูกนะคะ อันนี้จะเป็นเสาวรสค่ะ เสาวรสก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นบวบนะคะ บวบเริ่มพันขึ้นเยอะแล้วค่ะเพื่อนสูงแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาจัดการขึงเชือกค่ะ ให้เขาเลื้อยขึ้นด้านบนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า โรสทำซุ้มใช้เป็นท่อ พี วี ซี ในการทำซุ้มให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะ แล้วก็จะต้องมา ขึงเชือกค่ะ เพื่อให้เขามีที่ยึดเกาะเลื้อยขึ้นไปบนซุ้มค่ะเพื่อนๆโรสก็ขึงเชือกข้างๆนะคะ บ้างแล้วเหมือนกัน แต่ว่ายังทำไม่หมดค่ะเพื่อนๆ เพราะก่อนหน้านี้เขายังไม่เจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาจัดการขึงเชือกให้เขาเลื้อยขึ้นได้สะดวกขึ้นค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มตรงนี้ก่อนเลย ต้องมีตัวช่วยค่ะเพื่อนๆ โชคดีที่มีบันไดอยู่ค่ะ ก็จะมาจัดการ เอายอดที่เลื้อยๆออกมาด้านนอกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาขึ้นไปด้านบนให้หมดเลยค่ะ เพราะเขาจะเลื้อยยาวเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวให้เขาเลื้อยพันกันอยู่ด้านบนค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่รกละเกะละกะนะคะ จะได้เป็นระเบียบค่ะ นี่ค่ะ หนาแน่นเลยค่ะ เพื่อนๆกำลังงามเลยนะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มเป็นฝักนะคะ เพื่อนๆ เริ่มออกดอกเยอะแล้วค่ะ แล้วก็นู่นเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังจะเลื้อยลามไปข้างบ้านนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องรีบดึงกลับมาค่ะ เพราะว่า เกรงใจเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวจะไปรกอยู่ข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพียบเลยค่ะ กำลังงามนะคะ พอเริ่มฝนตกนะคะเพื่อนๆ พืชผักก็เริ่มงามสดชื่นขึ้นนะคะ จากที่ต้นฟักทองค่ะเพื่อนๆพยายามปลูกหลายครั้งนะคะ ก็ไม่ค่อยโตเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะตายไปนะคะ ตั้งแต่ที่ฝนเริ่มตกค่ะ ฟักทองก็เริ่มสดชื่นขึ้นค่ะเพื่อนๆ มีสิทธิ์ที่จะได้ทานฟักทองแล้วค่ะ น่าจะน้ำถึงนะคะ ความชื้นได้ค่ะเพื่อนเพราะก่อนหน้านี้ก็คือ แดดแรงมากๆเลยนะคะ อากาศร้อนสุดๆเลยค่ะ รดน้ำเท่าไหร่ก็น่าจะไม่พอค่ะเพื่อนๆฟักทองก็เลยไม่ค่อยงามเลยค่ะ แตงทงแตงไทยอีกนะคะ เพื่อนโรสก็ปลูกหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ขึ้นเลยค่ะเพื่อน แตงโมแตงโมนะคะ ตายหมดเลยค่ะ แต่เดี๋ยวโรสก็จะไม่ หยุดปลูกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวโรสก็จะหาเมล็ดพันธุ์มาปลูกเรื่อยๆนะคะ เผื่อว่าวันไหนที่เขาจะอาจจะเจริญเติบโตให้โรสบ้างนะคะ จะได้มีแตงโมแตงไทยนะคะ พืชผักผลไม้หลายๆชนิดค่ะเพื่อนๆไว้ทานเองค่ะ โอเค นี่ค่ะหนักเลยแอนเลยค่ะเพื่อน แปลงด้านล่างโรสก็ หว่านเมล็ดพันธุ์ผักไว้ค่ะเพื่อนๆเริ่มขึ้นแล้วค่ะแต่ว่า อาจจะมีเหยียบโดน ตายบ้างนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวต้อง เข้ามาดึงเอา ยอดถั่วฝักยาวกลับคืนมาค่ะ ก่อนที่เขาจะพันไปรกข้างบ้านนะคะ เขาก็ลามไปเรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆหาที่เลื้อยไปเรื่อยนะคะ นี่ค่ะกลับมาค่ะกลับมา โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวโรสก็จะมาตัดเอา พวกใบที่อยู่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้สารอาหารที่บำรุงเขานะคะไปบำรุงยอดด้านบนบำรุงดอกบำรุงผลนะคะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาจัดการตัดเอาใบออกเลยค่ะ จะได้ไม่แย่งอาหารกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเคล็ดลับของการปลูกพืชกินผลนะคะเพื่อนๆเราต้องคอยตัดแต่งเอาใบทิ้งค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นสารอาหารที่เราบำรุงไปนะคะเขาก็จะกระจาย บำรุงส่วนต่างๆของต้นค่ะเพื่อนๆยอดใบด้านบนก็คือมีหนาแน่นมากๆแล้วนะคะเราก็มาตัดเอาด้านล่างออกค่ะเพื่อที่จะให้สารอาหารที่เราบำรุงนะคะไปบำรุง ส่วนอื่นๆของต้นนะคะเพื่อนๆเพื่อจะให้ต้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้นแล้วก็ออกผลผลิตได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ต้นโปร่งนะคะเพื่อนๆจะได้ดูแลรักษาได้ง่ายไม่เป็นเชื้อโรคเชื้อราอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเราไม่ตัดออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆใบก็จะดกจะงามค่ะแต่ว่า พวกฝักพวกผลนะคะจะไม่ค่อยออกหรือว่าจะโตได้ไม่เต็มที่ค่ะเพื่อนๆก็เลยต้องมาจัดการตัดเอาใบออกแบบนี้นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับของการปลูกพืชกินผลค่ะ ถ้าปลูกพืชกินผลเราก็ตัดแต่งเอาใบออกค่ะเพื่อนๆถ้าปลูกพืชกินใบเราก็ตัดดอกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะโล่งๆค่ะแล้วก็ ด้านล่างนะคะโรสก็จะปลูกพืชผักชนิดอื่นค่ะเพื่อนๆจะได้ใช้พื้นที่ที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็ส่วนใบที่โรสตัดออกค่ะเพื่อนๆโรสก็ไม่ทิ้งนะคะโรสก็จะเอามาใส่ในแกลลอนนะคะเพื่อนๆที่โรสนำมาวาง ฝังไว้ตามจุดต่างๆของแปลงผักค่ะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้เขาย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชผักบำรุงพืชผักต่อไปค่ะ ก็จะได้ใช้ประโยชน์ จากส่วนต่างๆให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะเพื่อน ก็จะเล็มออกให้หมดเลยนะคะด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็จะโปร่งๆค่ะเพื่อนๆโรสก็จะมี ปลูกพริกปลูกอะไรด้านล่างด้วยนะคะ จะได้ไม่รกไม่คลุมกันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาใบที่เราตัด ใส่ในแกลลอนค่ะเพื่อนเพื่อให้เขา ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยบำรุงพืชผักต่อไปค่ะ ตอนนี้ซุ้มนี้ก็จัดการจัดระเบียบแล้วก็ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆด้านล่างก็คือโล่งเลยค่ะตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะมาจัดการซุ้มด้านหลังกันบ้างค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องมาจัดการตัดเอากิ่งไผ่ ที่ยื่นบังนะคะเพื่อนๆออกก่อนค่ะ ไผ่เขาก็จะเจริญเติบโตเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเราก็มาคอย ตัดออกเอาค่ะเพื่อน ใบเขาก็จะร่วงทุกวันนะคะ กิ่งไผ่ที่ตัดมาค่ะเพื่อนก็ จะตัดเอากิ่งที่แข็งๆหน่อยนะคะเอาไว้ใช้งานค่ะเพื่อนๆเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากกิ่งไผ่ได้นะคะเอาไปค้ำพวกต้นพริกต้นพืชผักที่ต้องการที่จะใช้ไม้ค้ำค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใบไผ่แห้งนะคะก็เอาไปคลุมแปลงได้ค่ะ ส่วนใบพวกนี้ก็เดี๋ยวเอาทิ้งค่ะเพื่อน ร่มไผ่ก็มีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆช่วยบังแดดนะคะ พืชผักบริเวณนี้ก็จะไม่โดนแดดจังมากค่ะ ก็จะงามกว่าบริเวณอื่น ที่โดนแดดจังๆค่ะเพื่อนก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เพียงแต่เราต้องมาคอยเก็บกวาดแล้วก็ตัดแต่งเขาค่ะเพื่อนไม่ให้บังนะคะ ตัดแต่งด้านบนออกไม่ให้บังเพราะว่าเดี๋ยวพืชผักกำลังเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยขึ้นไป คลุมด้านบนค่ะเพื่อนๆจะได้อากาศปลอดโปร่งนะคะ ผักจะได้งามค่ะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ถ้าใบไผ่เขาคลุมเยอะหนาแน่นเกินไปค่ะ พืชผักก็จะไม่ได้รับแสงแดดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มโตแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้โรสก็จัดการตัดแต่งกิ่งไผ่ใบไผ่ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขึงเชือกเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวโรสก็จะมาขึงบริเวณนี้แล้วก็ด้านบนค่ะ เพราะว่าด้านข้างมีขึงไว้บางส่วนนะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาจัดการขึงเชือกกันเลยนะคะ ก็จะขึงทั้งด้านขวางแล้วก็ด้าน ตั้งค่ะเพื่อนๆ ขวางแบบนี้นะคะ คราวนี้โรสใช้ เป็นเชือกไหมพรมที่เส้นหนาหน่อยค่ะเพื่อนๆ จะได้ พันครั้งเดียวไม่ต้องพันหลายครั้งค่ะเพื่อนๆจะได้ประหยัดเวลาด้วยค่ะ ก็ขึงง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ขึงให้ตึงๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาต้นพืชผักเขาเลื้อยค่ะเพื่อนๆก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเหมือนกันนะคะ เชือกจะได้ไม่หย่อนมากค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขึงด้านขวางแบบนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะมาขึงด้านตั้งแบบนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ จะขึงถักเป็นเหมือนตาข่ายนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถี่มากค่ะ จะได้ช่วยล้างๆกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาที่พืชผักเขาเจริญเติบโตนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักค่ะ สองข้างที่เราขึงเชือกจะได้ช่วยล้างกันไว้ค่ะเพื่อน เชือกจะได้ไม่หย่อนนะคะ โรสก็จะขึงทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้โรสก็ขึงฝั่งขวางนะคะ ครบเสร็จเรียบร้อยทั้งซุ้มเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาขึงด้านตั้งกันบ้างนะคะ นี่ค่ะก็ขึง ทำเป็นตาข่ายแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ขึงล่างๆกันไปแบบนี้ค่ะ ก็ขึงลังๆแบบนี้ให้ทั่วซุ้มเลยค่ะเพื่อนๆ ห่างกันพอประมาณนะคะ ก็ทำเท่าที่เชือกพอก่อนค่ะเพื่อน เพราะว่าถ้าทำถี่เกินไปเดี๋ยวเชือกจะอาจจะไม่พอค่ะเพื่อน ถ้าเชือกเหลือก็เดี๋ยวค่อยมา ทำเพิ่มนะคะ ให้ ตาข่ายมีความถี่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะเพื่อน ทำเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะ ล้างขวางล้างตั้งแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วย ทำให้เชือกที่เราขึง มีความแข็งแรงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาที่ พืชผักเขาเจริญเติบโตค่ะเพื่อนๆ เวลาเขาเลื้อยขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักค่ะ เดี๋ยวเชือกจะหย่อนนะคะ ถ้าเขา ล้างกันไปมาแบบนี้เป็นตาข่ายแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยค้ำๆยันๆกันไว้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้โรสก็ทำตาข่ายนะคะ ให้ผักเลื้อยขึ้นซุ้มค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปผักเขาก็จะได้เลื้อยขึ้นซุ้มได้ง่ายๆนะคะ โรสก็ทำ คลุมหมดทั้งซุ้มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พืชผักก็จะได้เลื้อยขึ้นได้อย่างง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ซุ้มบริเวณนี้ก็จัดการเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็จัดระเบียบต้นถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดแต่ง เอาใบออกนะคะ นี่ค่ะ โล่งเลยค่ะด้านล่างค่ะ ต่อไปนี้ก็พืชผักจะได้เจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุข มีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย